อัปเดตแผนการเทรด Bitcoin Ethereum ประจำท้ายเดือนพฤศจิกายนครับคลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด ตอนนี้ช่องเราก็มีcommunity การเทรดนะครับทั้งห้อง Line และ Discord เพียงแค่เลื่อนลงมาใต้คลิปก็จะมีลิงก์เข้าร่วมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และแน่นอน partner ช่องเราสำหรับตัวของ OKX วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับทำสี่ขั้นตอนนะ รับ สามสิบห้า ยู เอส ดี ที และมินิคอร์สสามชั่วโมงทำตามขั้นตอนแล้วนะครับ ก็เอาเลข ยู ไอ ดี ส่งมาให้ทางแฟนเพจของเติ้ลได้เลยนะครับวันสุดท้ายแล้วนะ ไปรีบทำให้เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆ คือตลาดคริปโตเขียวกันกระจุยกระจาย บิตคอยน์ดีดขึ้นมาอย่างรุนแรงครับ ดีดขึ้นมาถึง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ครับ ดีดรุนแรงมาก แต่สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในวันนี้ครับ คือในส่วนของข่าวที่จะมีทั้ง จี ดี พี และการตัวของ Non-Farm เนาะเรื่องของการจ้างงาน ตรงเนี้ย สองทุ่มสิบห้า สองทุ่มครึ่ง ใครเทรดสั้น ระวังแท่งเทียนที่มีความผันผวน เคลื่อนที่แรงเมื่อตัวเลขประกาศออกมาตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ะลองไปดูตัวเลขของ จี ดี พี นิดนึง คาดการณ์นะครับ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ในตัวของ investing dot com ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าค่าครับค่าตัวเลขเนี่ยมันสูงกว่าคาดการณ์จะเป็นผลบวกต่อดอลลาร์ นั่นหมายความว่าถ้าตัวเลขครับมันสูงกว่าคาดการณ์คือคาดการณ์ สองจุดเจ็ด มันออกมา สองจุดแปด สองจุดเก้า นะครับ ก็อาจจะเห็นแท่งแดงๆสำหรับคริปโตลงมาได้ แต่ในทางตรงกันข้ามเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่าคาดการณ์ล่ะ มีสิทธิ์นะที่ Bitcoin จะดีดขึ้นไป และแน่นอนครับ นี่เป็นเพียงตัวเลขนะครับ หรือการคาดการณ์ตามตำราเท่านั้น เรายังคงต้องดูในหน้ากราฟจริงเสมอว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้เสมอไปนะครับ ที่เฮ้ยมันเกิดกรณีที่หนึ่ง มันจะต้องเขียว เกิดกรณีที่สอง มันจะต้องแดง ไม่ใช่แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่เราเอาไว้คาดการณ์เฉยๆนั่นเองนะครับที่ในส่วนของ Bitcoin เนี่ยเราดูในกราฟ Time Frame Weekly กันเลยนะครับกราฟ Time Frame Weekly สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเขาทำตัวของ Bullish Divergence อ่าซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะ เราต้องมาลุ้นกันครับว่า Time Frame Week มันจะปิดแท่งสีเขียวตรงนี้ขึ้นมาหรือเปล่า ประกอบกับหลายๆ Time Frame ครับ อย่างเช่น Time Frame Day ตรงนี้ก็มีสัญญาณกับตัว Bullish Divergence เช่นเดียวกันครับอ่าทั้ง Week ทั้ง Day นะครับ ทั้ง สี่ ชั่วโมง มีสัญญาณกับตัวเช่นเดียวกันเลย โดยถ้าเกิดเราดูจากตัวของหน้ากราฟเองเนี่ย แนวต้านสำคัญที่เติ้ลมองนะก็คงหนีไม่พ้นช่วง หนึ่งหมื่ มื่นแปดพันหนึ่งร้อย เหรียญ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดสำคัญมากๆเลยครับว่าเขาจะสามารถกลับไปเล่นโซนข้างบนเหนือ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ได้ไหม เพราะถ้าเขาไม่สามารถผ่าน หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ได้เนี่ย จะสังเกตเห็นว่าชุดนี้จะเป็นการ rebound เพื่อที่จะลงต่อก็ได้นะครับ ดังนั้นอยากให้มัน rebound ขึ้นไปได้ไกล แต่นั่นเป็นเรื่องของอนาคต เรามาดูในภาพปัจจุบันดีกว่าครับ ภาพปัจจุบันน่าจะเป็นมุมมองนี้เนาะที่ชัดเจนที่สุด คือเรามองว่ากราฟของตัว Bitcoin ใน Time Frame สี่ชั่วโมง เกิด pattern กลับตัว Inverse Head and Shoulder โดยเมื่อเราเอาเป้าราคาไปวัดจาก pattern ตรงเนี้ย วิธีการคือเราดูว่าไอ้ตรงหัวเนี่ยนะครับ ตรงหัวกับตัวของเส้น trend line เนี่ยมันยาวเท่าไหร่ แล้วเราก็เอามาทาบตอนที่เขา break out ขึ้นไปโดยเติ้ลวัดนะ ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญจะเป็นเป้าราคาของ Bitcoin ซึ่งไม่จำเป็นต้องขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงเป้าตามตำราเท่านั้น โดยจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของหน้ากราฟเราก็จะมีแนวต้านตามระยะทางอยู่แล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย และ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย เหรียญที่เติ้ลตีเส้นเอาไว้นะครับ ก็เป็นสัญญาณบวกนะ เป็นสัญญาณบวกที่ถ้าเกิดเจอ pattern ตรงนี้แล้วมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญนั่นเองนะครับ โดยสำหรับตอนนี้ใครที่ตกรถเนี่ยเราสังเกตเห็นได้ว่าเขาขึ้นมาทดสอบที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหรียญแล้ว sideway ออกข้าง sideway ออกข้างตรงนี้อาจจะรอข่าวตัวเลข จี ดี พี หรือเปล่า อ่า อันนี้ต้องรอดูต่อนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆเนี่ยจุดข้างบนเนี่ยนะครับไม่ใช่จุดซื้ออย่างแน่นอนแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเขาย่อลงมารับเรานะครับ ย่อลงมาเนี่ยแถวช่วง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ย่อลงมา retest เส้นสีฟ้า หรืออาจจะย่อลึกมาที่แนวรับ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ ก็ลองหาจังหวะย่อแล้วเล่น ขึ้นเอาแล้วกันตัวของ Bitcoin นะครับ ก็รอดูว่าตัวเลข จี ดี พี ออกมาเนี่ยจะ sideway แล้วไปเลยไหม หรือจะมีการพักตัวลงมารับคนตกรถอยู่ นี่คือตัวของ Bitcoin นั่นเองนะครับ ไปตัวของดูตัวของ Ethereum กันบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยชวนมาดูในกราฟใหญ่เนาะสำหรับตัวของ Ethereum เนี่ยถ้าเกิดว่าเขายังไม่เบรกเส้นตรงเนี้ยเส้นสีเหลืองตรงเนี้ย ผมมองว่าโอกาสเห็น Ethereum to the moon อย่างเงี้ยยังไม่ใช่หรอ มันต้องรอ break out เส้นกดราคาภาพ time frame weekly อยู่ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในภาพเล็กๆเองนะครับ เราไปดูในภาพเล็กๆเองเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเนี่ย Ethereum เนี่ยเห็นชัดเลยว่ามีกรอบราคาที่เป็นแนวรับ หนึ่งพั พันสองร้อยหกสิบ ซึ่งกำลังทดสอบอยู่นะครับ ซึ่งกำลังทดสอบอ่ะขยับหน่อยสัก หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ครับ โดยประมาณ แต่ขึ้นมาทดสอบอยู่ ตอนนี้ยังไม่เห็นว่าจะเอายังไง แต่เห็นแล้วว่าเริ่มมีแท่งสีแดงลงมาแล้ว และเหมือนกันครับ สภาพของตัว Ethereum เนี่ย ถ้าเกิดเรามองในภาพเล็กๆจริงๆเนี่ย เราอาจจะมองแบบนี้ได้ไหมตามทฤษฎีดาว อ่ะ ตรงนี้คือ high ตรงนี้คือยก low เห็นไหม ยก low เราจะเห็นว่า Ethereum เนี่ยน่าจะไปได้ไกล เราจะต้องเห็นเขาขึ้นมาสักเนี่ยต้องเบรกสัก หนึ่งสามห้าศูนย์เนี้ยนะครับ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับแนวต้านภาพ week พอดี อ่า ซึ่งมันจะสอดคล้องกับแนวต้านภาพ week พอดี ตรงเนี้ยเป็นจุดวัดใจแล้วว่าหนึ่ง เราจะซื้อก่อนไหม เราไม่ต้องรอเบรกภาพ week หรอก ไม่ต้องรอให้มันเป็น uptrend ในกราฟสี่ชั่วโมง ไม่ต้องรอ break high ไม่ต้องรอเบรกหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ซื้อเลย เพราะเราคิดว่ามันน่าจะไปต่อได้นะ ถ้าคุณคิดแบบนั้นครับ ตรงนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่า โอ้ ในภาพเล็กๆเนี่ย เฮ้ย โอเคว่ะ มันเริ่มที่จะย่อลงมาแล้ว เดี๋ยวเรารอรับดีไหมเนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่ใช่จุดซื้อหรอก เป็นแนวต้าน เดี๋ยวเรารอย่อลงมารับ คำถามคือ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ารอย่อลงมารับอะ แนวรับอยู่ตรงไหน สำหรับเติ้ลนะ เติ้ลมองว่าจุดที่น่าสนใจเนี่ยคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ซึ่งเป็นแนวที่ Ethereum ถึงแม้จะหลุดลงไปบ้างเนี่ย เขาก็พยายามกลับมายืนอยู่ในราคานี้เสมอๆครับ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งห้า จะเป็นสองแนวครับ ที่สายย่อซื้อเนี่ย ย่อซื้อเนี่ย รอการสับตัวของ Ethereum นะ แต่เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าใน Time Frame Week เนี่ย เป็นตัวแปรสำคัญของตัว Ethereum ว่าจะไปต่อหรือเปล่า คือต้องเบรกหนึ่งสามห้าศูนย์นะ ถ้ามันเบรกไปได้ผมว่าฝั่ง long ก็ยิ้มกันน่าดูเลยนะครับ ทั้ง Bitcoin ทั้ง Ethereum ก็คาดหวังว่าขอให้ย่อลงมารับทุกคน ไม่ได้ย่อลงมาทับแล้วกันนะครับ และแน่นอนคลิปนี้ไม่เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวเท่านั้น ถ้าทุกคนเขาเห็นอย่างไร เราไปแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามะนาวส่วนนี้ สวัสดีครับ